สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พามาเที่ยว อำเภอครับ เข้ามาในอำเภอโนนสุวรรณครับ อำเภอน้อยๆครับพี่น้อง ที่เขา มีการเกษตรครับ หลายอย่างพี่น้อง มีของดีของอำเภอโนนสุวรรณก็มีครับ หน้าฝนเราพี่น้อง เหตุงานเหนื่อยๆหากับเขาวกับน้ำกินนะครับพี่น้อง นี่ก็เลยเทสโก้มาแล้วพี่น้อง จอดหา ผลไม้ข้างทางกินก่อนพี่น้อง มีอย่างกินแน่นอ วัดป่าโนนสุวรรณ พี่น้อง สถานีภูธร โนนสุวรรณพี่น้อง เอา จอดสื่ออย่างกันเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งก่อน ว้าพี่น้อง พอลานองุ่นแล้วพี่น้อง สิได้เสือองุ่นแล้วพี่น้อง นะ จอดเสือองุ่นกินก่อนครับเนี่ย ครับ อ้าวคนจอดหลายแถพี่น้องเอ้ย สิเที่ยวหมดก่อนซะเนาะอย่าฝ่าหมดเด้อ ไว้กันเนี่ย แม่ขากำลังยงอยู่พี่น้อง โอเคครับ จอดเสือองุ่นกินก่อนพี่น้ององุ่นไส้แดง3 โล 100ปัดถือเถอะเนาะ พวงมีแต่พวงใหญ่ๆงามๆพี่น้อง จัดซะหน่อยเหรอพี่น้อง สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้พามา บอน ตลาด ข้างทางพี่น้อง หน้าสถานีโรงพัก ภูธร โนนสุวรรณพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งร้าน ขายผลไม้ พอครับ
ครับ
องุ่นแหน่จัก3 โลครับ
จัดไปครับ สั่งเอาอันไหนครับเอาไหน
เอาเลยครับผมเบิ่งแล้วครับคุณภาพดีสุเม็ดเลยครับ
โล
นี่ครับพี่น้องมาเสือองุ่นครับ อากาศมันร้อนครับเสือองุ่นไปกินบ้านแหน่จักหน่อยครับ เป็นไดก็สิเข้าบ้านแล้วครับแวะได้เด้อครับเด้อ หน้าสพอ โนนสุวรรณครับ ก็สิมี น้องเพิ่นมาขายครับนี่ โอ้วัยรุ่นครับนี่ วัยรุ่นขายของครับพี่น้อง โอเคครับได้แล้วพี่น้องได้องุ่น3 โลครับเอา